สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ผม Doublekill Phatbeet นะครับ วันนี้เรามาลุยกันต่อครับกับ HuniePop สอง Double Date part ที่ สิบเก้า นะครับ อ่ะก็เราจะมาลุยกันต่อนะครับผมกับการไล่ล่าเก็บปีกนางฟ้าให้ครบนะครับ ยี่สิบสี่ ปีนะฮะก็ก่อนอื่นถ้าวันนี้เราต้องซื้อของก่อนนะครับ อ่า อย่างที่รู้กันนะครับต้องซื้อไอ้พวกที่เพิ่ม passion นะครับผม มันโกงมากนะ <laughs> อ่า protection ก็โอเคนะไอ้จริงๆไอ้ของพวกนี้ผมเก็บไปก่อนนะซื้อกวาดให้หมดเลย อันเดี๋ยวนะเอาอันนี้ด้วยนะฮะอันนี้ด้วย อันนี้ด้วยโอเคโอเค น่าจะประมาณนี้นะครับ อ่ะ ก็เอ่อดูเหมือนจะไม่มีคู่ที่จะต้องเผด็จศึกแล้วเราต้องไปเปิดยกแรกก่อนนะผม ก็จะมีคู่ของโลล่ากับเจสซี่ คู่ของพอลลี่แคนเดแล้วก็อาเบียกับลิเลียนนะครับ ผมอยากรู้ว่าคู่อาเบียลิเลียนจะเป็นยังไง <laughs> ผมอยากจะรู้อ่ะ <laughs> คือ personality นี่คนละขั้วเลยนะ <laughs> สาวก๊อตกับสาวอินเดีย
See. So you have issues with your parents as well?
โอ้
I'm sorry to hear that.
อ๋อฉันเข้าใจแล้ว เธอมีปัญหากับพ่อแม่ของเธอด้วยใช่ไหม
Um, yeah, my parents pretty much fucking hate me and wish I was not born.
ใช่เลยพ่อแม่ฉันเกลียดฉันมากนะ
They won't let me do anything. It's like,
พวกเขาจะไม่ให้ฉันทำอะไรเลย
um, hello, I'm eighteen.
That sounds horrible.
ฉันอายุสิบแปดนะ ฉันไม่ ไม่มีสิทธิ์ทำอะไรเหรอ
One time they took my phone away for a fucking week. <laughs> I'm not even kidding.
มีครั้งหนึ่ง นะพวกเขาเอามือถือฉันไปเป็นอาทิตย์เลย
All I did was crash this
แน่
stupid car into a stupid tree. <laughs> What about you?
ฉันก็เลยเอาคืนด้วยการพังรถโง่ๆนั่น
Well, I once left the house without the proper covering on my arms and legs.
และต้นไม้ โง่ๆด้วย
I'd rather not talk about what happened, but it's in the past. I'm okay now.
อืม มันเป็นเรื่องในอดีตตอนนี้โอเคแล้วนะ เราต่างคนต่างทำอะไรไม่ดีไว้นะผม อ่ะ ข้อดีของสองคนนี้คือเป็นแดงทั้งคู่นะครับ เพราะงั้นดี แต่ดูเหมือนอาเบียอาจต้องการ debuff แล้วนะ
My
คือถ้าไม่มี debuff ผมว่ามันจะไม่ปลดช่องนี้ผมผมคิดอย่างนั้นนะ ผมไม่รู้เหมือนกัน เอ่อ Snow Bunny เด้อ
mother ne- literally
no
who?
อ่าสิบห้า version โอเค
Oh my god, I literally never.
โอเคป่ะ
Can I ask you about something sort of private? It's rather embarrassing, but do you have any techniques for lasting longer? You know, it in bed?
อ๋อ เทคนิคอะไรที่จะทำให้อยู่โยงคงกระพันขึ้นบนเตียงใช่ป่ะ I wish if I knew any I be using them.
Justin or Challenge Hmm maybe maybe this one.
Ugh, no, I heard them once when I was young.
อ๋อ debuff โอเค
I don't want to revisit that memory. <sighs> Perhaps there's something wrong with me. Sometimes I feel like I have no control over myself.
อาจจะมี บางอย่างผิดผิดปกติกับฉัน บางบางครั้งฉันรู้สึกว่าฉันควบคุมตัวเองไม่ได้
One big, uh, m- move, let's say, and it all just uh, comes out.
อ่าโอเค One Pump Charm นะฮะ debuff ของอาเบียนครับ A four of a kind match ที่ตรงใส่อาเบียนครับ ไอ้คู่สี่นะ Will cause her to squirt out half of her sentiment อ๋อ จะทำให้จะทำให้ค่า sentiment ที่อาเบียเก็บอยู่ในตัวไหลออกไปครึ่งหนึ่งนะครับผม รวมถึงไอ้ sentiment ที่จับคู่ด้วย คืออย่างเช่นอ่าถ้าจับแบบได้หกอ่ะ ถ้าถ้าสมมติได้ได้คู่สี่อ่ะ ที่เป็น sentiment เป็นสี่อันอ่ะ จากหกจะเหลือแค่สามนะครับผม เพราะเขาควบคุมตัวเองไม่ได้ <laughs> ชิด โอเค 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 ส่วน bad นี่คือ โอเค อันนี้ผมชอบ อันนี้ผมบอกนะ เป็น debuff ที่ผมชอบมาก บอกเลย มันมันช่วยเราได้เยอะจริงๆนะเฮ้ยว่าประมาณนี้เนาะ เพราะว่าอ่ะนี่ได้ได้ debuff ละ โอเค พอ debuff ปุ๊บก็จะปลดล็อกตรงนี้นะครับ ทีนี้ก็ผมก็จะใส่เอ่ออันไหนดี โซบันนี่เอ่อ flotation เดี๋ยวนะ ผมจะใส่อะไรดี Sentiment อันไหนที่เป็น sentiment Instantly cure the recipient day of exhaustion สามนั่งสามเลย Double the amount affection the recipient get from affection match of her least favorite type อ๋อไอค่าที่แบบเกลียดที่ค่าที่เขาเกลียดจะคูณสองนะผม ค่าน้ำเงิน อันนี้น้ำเงินเขียวผมเอานี้เดี๋ยวเพื่อฉุกเฉินนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะเอาไปดูกันเลย
My family would never approve of me dating, but, well,
ครอบครัวฉันจะไม่ยอมรับฉันว่าฉันให้เดทแน่ๆนะเออแต่พวกเขาก็ไม่อยู่ที่เนอะฉันเอาไงก็ได้
they're Wow! I never thought I'd have the chance to be on an actual cruise ship.
โอเคเดน อืม เออ จี้สัตว์ใครโอโอเค ผมผมเกือบจะเผลอ <laughs> ผมเกือบจะเผลอจับคู่สีแล้วลืมไปว่ามันมันสอบขั้วกันนะ no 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 โอ้โอ้โอ้มันมันนี่โอเค ก็ได้นี่ นี่ ได้อยู่ได้อยู่ สามสิบ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ไม่ได้มีปัญหาเนาะเพราะว่าได้อยู่ โอเคทีนี้ก็สับกลับแล้วใช้นี้
Uh, oh, oh no, uh, sorry.
แป๊บเดียวแปดสิบนะ ดีมากครับผมอ่าทีนี้ก็ เพิ่มนี้ฮะ โอเคครับผม ยี่สิบเอ็ด ตรงนี้ด้วย โอเคผมคิดว่าน่าจะดีแล้วนะ ตรงนี้น่าจะกำลังดีเลย อีกนิดนึง อีกนิดนึงถ้าตัดได้นะโอ้โห แต่ดูเหมือนตอนนี้ก็ยังไม่มีคู่ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วโอเคเอาเก้าห้าก่อนเลย
Is, is there a changing room nearby?
แปดสี่สามสิบสอง สามร้อยยี่สิบ แต่ไม่ได้อันนั้นนะไม่ได้ตัวโบนัส ลำบากนิดนึงเออไม่เลวแต่แต่จะเลวว่าตอนเนี้ยเอาจะจะเลวร้ายแล้วเพราะว่า ผม ไม่สามารถสัมผัสได้ถึงอันนี้เลยนะ ต้องเอาละ ไม่มีทางเลือกต้องเอาละ มา
How can I repay you?
ต้องทำ ไม่ทำมันอยู่ไม่ได้ น่าจะได้นะ โอ้ลืมไป โอเค เอ่ออันนี้ บวกมูเพิ่มหน่อย ผมว่าเกมนี้จะตึงนิดนึงนะ เพราะว่ามันคอมโบไม่ค่อยมานะ โอเค not bad
Uh, it happened again.
ครึ่งหนึ่งนะ อืม โอเค ทีนี้ก็ ตรงนี้ อ่าอีกสิบมูฟเอาไงดี ตรงนี้ได้อยู่
Whatever.
ทีนี้ก็ โอเคโอ้ no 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 เออ passion เต็มแล้วนี่ เพิ่มไหมวะ โอ้ยเปลือง move เลย จีสัตว์ ผมทำอะไรงี่เง่าเนี่ย อ่ะ แต่ก็ยังดีกว่าทำอะไรไม่ได้นะ แย่ละ แย่แล้วครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับแย่แล้วครับ มูฟจะหมดแล้วครับ
Okay, not bad.
อ้าวจบเลยเหรอ อ้าว เขากำลังจะบอกว่ามูฟจะหมด <laughs> โอเค แหม ดวงเราก็ดีนะ อยู่ดีมันก็หล่นมามันก็ปึ้ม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 จบเลย
A little better than just sitting in the hotel room.
อ่ะอย่างนั้นมันก็ดีกว่านั่งโง่ๆในห้องในโรงแรมเนาะ
If my parents knew I was out on a date like this,
ถ้าพ่อแม่ฉันรู้ว่าฉันมาออกมา เดทแบบนะ
I'm just happy they don't.
ฮะดีนะที่เขาไม่ไม่รู้นะ
Fuck them.
เออ ช่างพวกพวกนั้นแม่งอ่ะ
We should do something that our parents really wouldn't like.
ใช่ เราควรจะทำบางสิ่งที่ พ่อแม่เราไม่
As long as they never find out.
ชอบนะ
Uh, okay.
อ่ะตราบใดที่ เขาไม่รู้นะ
What do you have in mind?
อ่ะคุณคิดอะไร ในหัวตอนเนี้ย
Um, can you think of anything you want to do that they'd, like, never let you do?
อืม สิ่งที่ เขาไม่ไม่
Sometimes that's all I can think of.
ไม่ จะไม่ยอมให้คุณทำเด็ดขาด รู้เลยนะ อ่ะ โอเค อ่าแซวได้เหนื่อยแล้วสิ ก็ตอนนี้เรามีหนึ่งสองสามแล้วก็ตรงนี้มีสี่ห้า จากเก้านะก็ดูเหลือห้าเหลืออีกเก้า อ่า โซอี้กับโลล่าก็ สงสัยวันนี้อาจจะไม่มีปีกเพิ่มนะอาจจะแบบ นะ
Sorry, I don't mean to be rude, but I simply have to ask,
โอ้ฉันไม่อยากจะหยาบคายนะ
what in the world are you wearing?
ฉันอยากอยากถามหนึ่งคุณใส่ชุดอะไรเนี่ย
Clothes.
ฉันใส่
Most find the naked human body to be, for some reason, objectionable.
เสื้อผ้า อืม
No, no, I mean, how did you come up with this wild style of yours?
อย่างการเปลือยไม่ใช่เรื่องที่ ดีนะ ไม่ไม่หมาย ถึง
Do you find my appearance
คุณแต่งอะไรถึงดูแบบแบบดูพิสดารแบบนี้
Just the opposite, actually.
คุณคิดว่าการตรงฉัน รับไม่ได้เหรอ
Fit, the hair, the shoes.
แค่แบบ
I love this look.
ชุดผมรองเท้าฉัน
You have got to tell me where you get your clothing and accessories from.
ชอบนะ คุณต้องบอกฉันว่าเธอเอาเสื้อผ้าพวกนี้มาจากไหนนะว้าวก็ชอบนะรสนิยมนะครับ อันนี้คือ constant winking in Zoe ear will prevent any joy token from falling อ๋อ คือถ้าโฟกัสที่โซอี้จะไม่มีไอจะไม่มีไอ item joy หล่นลงมานะ ในตาราง โอเค นะ ประมาณนี้เนาะ Snow Bunny
Yes, I have the perfect outfit to go with these.
โอ้ you are snow bunny shit you are snow bunny yes
No way. I was thinking of a design just like this.
สไตล์กูแชนโอเค อ่ะ อย่างไรก็รู้ละ โอเค
I've no idea where this
ทีนี้ก็ Musician Grid Broken Heart into Random Control Passion เปลี่ยน Broken Heart Sentiment น่าจะดีนะ โอเค ตอนนี้ของผมใกล้จะหมดละ แล้วมันไม่มีอย่างอื่นแล้วด้วยเดี๋ยวผมเก็บนี่ก่อนคือการที่เราจะได้ช่องปลด ปลดไอ
came from,
ของขวัญเพิ่มอะเราต้องคุยกับเขาแล้วต้องปลด debuff เขาอะถึงจะได้
but I'll trust you.
อ่ะ ลองดูก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมอยากจะเล่นแบบว่าสามแบบ part หนึ่งอะสามต้องสามคู่
I believe I found dreams about this place.
สามคู่ ต่อต่อหนึ่ง part ครับ
Yes, this location is somehow significant.
จะเล่นเกมหน่อยนะ ฮะสี่ stamina เหรอ
Just as I thought.
โอเค โอเค that's that's good
Great work.
that's good that's good โอเค not bad not bad
Smart move.
อืม Convert all broken heart to random ลองดูกัน
Interesting choice.
Yes ไม่คิดว่าดวงจะดีขนาดนี้นะ อ่ะ เอาเหอะ อ่า แต่แต่ก็ไม่พอดี เพราะงั้น อ่า shit no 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 shit โอเคได้ละเยี่ยมเยี่ยมโอเคโอเค good job good job
Remarkable.
good job boy อ่าอันนี้
Great work.
great work อ่ะ great work อ่ะ great work อ่ะอ่ะให้อ่ะ
Beautiful.
yes ตอนนี้ผมรู้สึกว่าส่งมาดีมากนะตอนนี้ใช้ได้เลยคู่สี่มาบ่อยมากครับผมชอบทีนี้เรื่อง stamina เดี๋ยวก่อนนะต้องเอาออกว่ะโอเคได้ละบางทีก็ต้องเคลียร์มั้งเนาะโอเคน้ำเงินอยู่นี่อีกสิบเอ็ด move อ่ะชิดละ
Excellent.
โอเคแปดร้อยได้ประมาณแปดร้อยอ่าอีกสิบ move ฮะไม่เร็ว
Fascinating.
อืมทีนี้ก็ตรงนี้น่าจบเกมอะกิดกัดขายนิดนึงโอเคจบผมบอกว่า part ก่อนยากกว่านี้
It would appear that the stars were in perfect alignment for us today.
สมองตัน
We should get together and talk more about your fashion design ideas, Zoe.
แฟชั่น ดีไซน์
I dress only in the way that makes me feel most self-aligned.
อื มเดี๋ยวก่อนนะ
I recently started up a little fashion design
โซ อี้อาจจะเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์ก็ได้
I think we could work together. And pitch you a whole alternative lifestyle brand inspired by your look.
แฟชั่นดีไซเนอร์ โอ้
What do you say?
I would like to
โอ้หรือว่าโลล่าเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์
go further.
เดี๋ยวต้องลองดู
However, I've little interest in a monetary reward.
Not in it for the money, huh?
โอเค
Well, perhaps there's something else.
อ่ะทีนี้เราก็จะเหลืออีกคู่หนึ่งนะผมอีกคู่หนึ่งก็คงจะไม่ใช่คู่ใหม่นะว่าต้องพยายามสู้ดิ้นรนด้วยอาเบียกับแคนเดสโอ้ my god <laughs> อ่ะคู่สุดท้ายนะคู่สุดท้ายของวันนี้
Hi there, Abia.
สวัสดีอาเบีย
Um, uh, hi, Candace.
ฮะสวัสดีแคน เดส
See to come by the club for a few days.
ฉันไม่เห็น เธอ
You all right?
มาที่คลับ
You ain't sick, are ya?
สองสามวันนะ โอเคไหมไม่ได้ป่วยใช่ ไหม
It's nothing like that.
เออมันมันไม่ใช่
I just want to save my money
อย่างนั้น ก็แค่อย่าประหยัด
I can pay my rent this month.
ตังค์ จะได้จ่ายค่าเช่า ได้เดือนนี้
Whenever I go to the, the strip club, I have a t- tendency to, uh, uh, spend my entire paycheck.
อืมไปสตริปคลับทีไรได้
That's why you're my favorite customer in the whole world.
ได้จ่ายเงินเป็นเป็นพันเป็นหมื่น นะ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมคุณถึงเป็นลูกค้าที่ดีที่สุดในโลกไง
I'll do that thing you like where I bite your ear. <laughs>
อ๋อเขารู้จักกันในสตริปคลับนี่เองมิน่าล่ะนะโอเคผมว่าเราต้องคุยกับแคนดี้ล่ะนะครับเพราะว่าเราอยากจะเพิ่มช่องนะฮะเพราะว่าเขาเป็นเขียวใช่ป่ะเราอาจจะเพิ่มอันนี้ได้นะเนี่ยเราจะเพิ่มโบเราจะเปลี่ยน Broken Heart เป็น Foundation น่าจะดีแต่ต้องหา debuff ให้นางก่อนนะครับ
Last night, this man at work said I remind him of a blow-up doll with nothing in my head. I didn't think that was a very nice thing to say to me. Can you believe that?
เอ่อ That's horrible thing to say
Just ain't right. You're supposed to be nice to a lady.
มันไม่ ถูกต้อง คุณต้องทำ ตัวดีต่อผู้หญิงสิ
I don't like it none too much when people are mean like that.
ไม่ใช่พูด ไม่ดีใช่ไหม
There just ain't no reason for it.
ฉัน ฉันไม่ชอบผู้ชายที่พูดไม่ดีนะ Hypersensitive if Candace become upset ถ้าเกิด Candace เอ่อเกิดเศร้าขึ้นมานะเธอจะลดค่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ passion ลงนะจากตัวเธอเองและจากคู่ของด้วยนะครับผมท่านก็ต้องระวังให้ดีนะแต่ก็ดีละนะครับเพราะเราก็จะได้ใส่อันนี้ได้นะครับผมโอเคจบจบนะเพราะว่าผมไม่มีให้ซื้อนะโอเคจากนี้ผมเราจะต้อง save กันเองนะโอเค let's go สาวๆ
Y- yeah, I'd love to go. Thank you for including me.
I hope my glitter don't come off in the water.
โอเคอ่ะทำอะไรก่อนดีอย่างแรกเลยต้องเพิ่ม passion ก่อนนะเพราะว่าโอ้เดี๋ยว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 ไม่ต้องเพิ่ม move ก่อน
Uh-huh.
move สำคัญกว่า <laughs> โอเคนี่โอ้ no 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 ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถ้าดีมามันจะหล่นไม่ได้ไม่ได้ต้องอันนี้ก่อนโอเคเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบเกือบงานเข้าแล้วนะสายเขียวทำไงดีสายเขียว ตอนนี้เราต้องการ sentiment ก่อนนะ sentiment สำคัญกว่า นี่ก็ไม่ได้ อ่า shit คือตอนนี้ passion มันหายไปหมดเลยอะ passion หายากมาก ผมเลยแบบ เริ่มงงนิดนึง เราอาจจะงานหนักนะ อืม ก็ไม่หนักดีหว่า เดี๋ยวมัน ไม่หนักไม่หนัก น่าจะได้อยู่ โอ้ได้นี่หว่า ได้ละได้คู่สี่ละ เดี๋ยวเพิ่มน้ำหนัก โอเค ตอนนี้มูฟสอบผมผมว่ายังโอเคอยู่ เพิ่ม โอเค
Is, is there a changing room nearby?
อ่า โอ้ no no
Hooray!
โอ้เว้ย ยังไม่ดีเลย อืมดีละ โอเคดีละดีจริงๆละ ห้าสิบห้า โอเค ทีนี้ อ่า ตรงนี้ก่อน โอ้ ไม่เร็วเลย
I'm in your debt.
อืม เอออยากจะบึ้มบึ้มหน่อยนะ เดี๋ยวนึง ผมขอให้แต้มนี้มันพุ่งนะ
That's it.
Well, I'll be.
คือผมบอกนะ debuff ของแคนดี้ไม่มีผลอะไรกับผมนะ ตราบใดที่ผมไม่ทำเธอเอาเซ็ตก็ไม่มีผลกับผมครับ บอกเลย ชิวๆ บอกเลยชิวๆ โอเค ค่าอีกห้าร้อย อ่า สีเขียว สีเขียว เปลี่ยน Broken Heart เวอร์ชัน Broken Heart ไม่พอหรอ มันมันไม่เยอะพอ
Yes!
โอเค ได้อยู่นะ ได้อยู่ โอเค น่าจะไม่มีปัญหา น่าจะ โอเค เรียบร้อยครับ อ่ะครับผมก็วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมสามคู่นะครับ ก็ถือว่า success นะ ใช้ได้ทีเดียวนะครับ
Oh, that's it?
อ๋อ แค่นี้เห
Poop.
รอ
I was having fun.
โอ้กำลังสนุกอยู่เลยนะฮะ <laughs>
Hey, Abia, I got an idea. You should come and work at the club with me.
เฮ้ยไอเบียฉันมีไอเดียนะที่คุณจะมาทำงานที่คลับกับฉันนะ
Stripper?
ฮะเป็นเป็นนักเฟื่องผ้าเหรอโอ้ไม่
Oh my... I can't. I'd be too embarrassed.
ล่ะฉันฉันไม่ได้ฉันอายเกิน ไป
You'd be real good at it. You got a real pretty face and big
แหมหน้าเธอน่ารักออด
just like me.
นมใหญ่ๆด้วยเหมือนฉันเลย
Really, I, I couldn't. All those people s- staring at my
ไม่ ไม่จะทำไม่ได้ผู้คนจ้องมอง
like that.
Mm-hmm.
เอ่อ
And they throw money at you, too.
ร่างกายเปลือยของฉันมันมันไม่ได้
Come on.
แต่เขาเขาจะ
It'd be fun.
จะปาเงินให้เธอด้วย นะ
We can even dance together.
มาเถอะนามันสนุกมากถ้าเต้นด้วยกันน่ะนะครับ ว้าว โอเคก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเราได้ไป สามแพรนะผมตอนนี้ก็มีห้าแพรนะที่ยังไม่ได้เผด็จศึกนะผมก็ถ้าเผด็จศึกก็ได้อีกห้าปีนะจบนี้ก็เหลืออีกสี่คู่ นะครับ โอ้นะน่าตื่นเต้นน่าตื่นเต้นมากนะครับผมก็ยังเหลืออีกอ่าหกเจ็ด นะครับอ่ะเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันก็วนกลับมานะผมนะครับก็ประมาณนี้ก็ขอบคุณมากครับที่รับชมจนจบนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดซับกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับนี้ขอตัวลาก่อนนะครับบ๊ายบาย